ตอนนี้นะครับทางรถไฟสายใต้นะครับ ถูกรถแมคโครขึ้นมายึดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นทางประธานนะครับ ทางเก่านะครับของ ย่านสถานี คลองตาคตนะครับ ตอนนี้แมคโครขึ้นมายึด ทางรถไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายเก่าถูกตัดขาดนะครับ นี่ครับเป็นจุดที่ต้องตัดทางออกนะครับ นี่นะฮะจุดตัดรางนะครับจากบริเวณนี้ไปนะครับ จะตัดออกนะครับ จนไปถึง ผ่านสถานีคลองตะคดไปนะครับ เดี๋ยวรถไฟที่มาทุกขบวนนะครับจะวิ่งทางใหม่ เป็นทางคู่นะครับที่ ขนานไปกับทาง สายเก่านะครับ แล้วก็บริเวณ คลองตะคดนะครับสถานีแห่งนี้นะครับก็จะถูก ทางเก่าก็จะถูกรื้อออกไปนะครับ ตอนนี้ถูกรถแมคโครขึ้นมายึดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางสายเก่า พร้อมที่จะ รื้อ ทางเก่าออกนะครับ ตอนนี้ตัวล็อกรางนะครับก็จะถูก ตัวล็อกรางถูกแกะออกไปหมดแล้วนะครับ ในย่านของ สถานีคลองตะคดนะครับอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ ทางรถไฟสายใต้ทางเก่านะครับ ถูกแมคโครยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกขบวนต้องใช้ทางใหม่นะครับในการสัญจรลงใต้นะครับ หรือว่าจากใต้ขึ้นกรุงเทพนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าจุดที่ต้องตัดรางออกนะครับ ก็คือจุดที่จะต้องมีการรื้อออกแล้วก็ปรับปรุงใหม่ ตั้งแต่โค้งของ สถานีคลองตาคตนะครับ ผ่านหน้าสถานีไปนะครับ ก่อนข้ามสะพานดำเพียงเล็กน้อยนะครับ ทางจะถูกรื้อออกนะครับ แล้วมีการปรับปรุงใหม่นะครับ นี่ก็เป็นการพัฒนานะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ทางเก่าย่านสถานีนะครับ ของคลองตะคดจะถูกปรับปรุง ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลนะครับ